เกี่ยวก้อยเข้าวัด สงกรานต์แมทเดินสายทำบุญเกี่ยวก้อยเข้าวัด แฟนคลับอนุโมทนา ถือว่าเป็นคู่รักที่จูงมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาอย่างมากมายสำหรับคู่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์นะครับ ช่วงหลังก็มีกระแสด้านลบนะครับ เริ่มเพลาลงความรุนแรงก็ลดลงไปมากนะครับ จึงได้เห็นภาพของทั้งคู่เนี่ยจูงมือไปทำกิจกรรมออกมาต่างๆ ผ่าน IG อยู่เสมอนะครับ เฉพาะการควงไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ วันก่อนก็เพิ่งลงภาพไปลุยปีนเขาสักการะชมถ้ำนะครับ นาคาจังหวัดบึงกาฬ ถัดมานะครับหนุ่มสงกรานต์ก็ลงภาพควงแฟนสาวแมท ภีรนีย์ไปไหว้พระทำบุญที่วัดลาดบ่อพิษนะครับ แต่ทริปนี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่ 2 คนนะครับ ยังมีแม่ของสาวแมทไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักคนบันเทิงอีกคู่ที่เดินสายทำบุญอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ขึ้นแท่นคู่บุญนักบุญไปด้วยกันเลยนะ เอ๊ะแบบนี้เป็นการกระชับพื้นที่หรือเปล่านะ เพราะเคยมีข่าวว่าคู่นี้อาจจะได้แต่งงานกันในเร็วๆนี้นะครับ สงกรานต์ควงแมทและแม่มาแบบนี้ ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตหรือเปล่านะ และก็ภาพนี้ก็เป็นการออกสื่อด้วยนะ เป็นการพูดง่ายๆว่าได้เห็นทั้งแม่และคุณสงกรานต์เนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน